สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม il-2 sturmovik Tank Crew นะครับผม ก็ ตัว IL-2 ตัวนี้นะผม Tank Crew ตัวนี้เป็น เนื้อหาเสริมนะผมเป็นตัวเสริมของ il-2 sturmovik ภาค Battle of Stalingrad นะ ถ้าใครมีภาคนี้อยู่แล้วนะผมภาค Battle of Stalingrad เนี่ย ก็ไปหาซื้อตัว Tank Crew ตัวนี้ได้ในเว็บของ il-2 sturmovik ได้เลยนะผม ถ้าใครมีใน Steam เกมนี้ใน Steam อยู่แล้วก็ไปหาซื้อได้ในเว็บของ il-2 sturmovik ได้เลยนะผมก็ล็อกอิน เข้าด้วยบัญชี Steam แล้วก็ซื้อมาแล้วเกมมันก็จะถูกเข้ามาอยู่ใน il-2 sturmovik โดยอัตโนมัติทันที ก็นะผมเกมซีรีส์ il-2 sturmovik นะผมก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องการ ทำเกม simulator เครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกนะผมก็มีหลายภาคเลยนะเยอะแยะเลยนะผม แล้วก็ในวันนี้นะผมเขาก็ได้มาทำ เกมแบบ simulator แบบรถถังดูนะผมก็ เกมแนว simulator รถถังมันก็หายากแล้วอะนะผมมีน้อยเกมมากเลยก็เป็นอันดีงามมากที่ ซีรีส์ il-2 sturmovik จะหยิบพวกรถถังมาทำเป็นแนว simulator ดูนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าภายในตัวรถถังของพวก Tiger พวก Panther T34 Sherman อะไรพวกนี้มันจะเป็นยังไงผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะก่อนจะมาซื้อเกมนี้มาเล่นนะผม แล้วก็รถถังที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้านี้นั่นก็คือ Panzer Kampfwagen 6 Tiger Ausf H1 นะผมหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อ Tiger H1 นั่นเองนะผม นี่สวยงามเลยนะ มาดูกระสุนของมันกันหน่อยนะ ก็มีให้ใช้อยู่ 4 ชนิดนะผม ตัวแรกก็จะเป็น Armor Piercing High Explosive Shell นะผม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ APHE นะผม กระสุนตัวนี้จะทำงานคล้ายกับกระสุน AP แต่กระสุน AP มันจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะผม แต่กระสุน APHE เนี่ยจะมีตัวจุดชนวนระเบิดอยู่ในกระสุนด้วยนะผม กระสุนตัวนี้จะทำงาน เมื่อ ตัวกระสุน AP ที่เป็นเหล็กนะครับเจาะเกราะเข้าไปในตัวรถเป้าหมายแล้วนะครับ ตัว ไอ้ HE ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่อยู่ในตัวกระสุนด้านหลังตรงเนี้ยนะครับผมก็จะทำการระเบิด ออกมาสร้างสะเก็ดมหาศาลในตัวรถนั่นเองนะผมกระสุนตัวนี้จะมีความสามารถในการเจาะเกราะน้อยกว่ากระสุน AP ล้วนๆนะผมเนื่องจากมันมีน้ำหนักของ ดินระเบิดนะผมอยู่ในตัวกระสุนนั่นเองทำให้มันวิ่งช้าแล้วก็ ความสามารถในการเจาะเกราะต่ำแต่พอมันถ้ามันสามารถยิงศัตรูเข้าเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายในตัวรถได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ต่อมาผมตัวที่ 2 ก็จะเป็น Sub Caliber Armor Piercing Shell นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกระสุน APCR นั่นเองนะครับ กระสุน APCR นี้จะทำงานคล้ายกับกระสุน APDS นั่นเองนะ จะมีความสามารถในการเจาะเกราะสูง แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะผมมันจะยิงได้ง่าย จากระยะไกลนะครับ เนื่องจากกระสุนมันวิ่งเร็ว แล้วก็เจาะเกราะสูง แต่มันจะสร้างความเสียหายในตัวรถได้ไม่ดีมากนัก นั่นก็คือมันจะสร้างสะเก็ดได้ไม่ค่อยดีเหมือนตัวกระสุน APHE เนื่องจากนี่นะครับหัวกระสุนของมันก็จะเป็นกระสุนเหล็กตรงนี้ใช่ไหมทำการเจาะเกราะปุ๊บ มันก็จะมีตัวหัวรบตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยเห็นดำๆตรงนี้นะครับ เจาะเกราะเข้าไปอีกทีหนึ่งมันจะพุ่งตรงเข้าไปเลยนะครับ สร้างความเสียหายในตัวรถแบบตรงๆไปเลยนะครับ จะไม่ระเบิดเหมือนกระสุน APHE อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็มันจะแลกมาด้วยกับความสามารถในการเจาะเกราะสูงนั่นเอง แล้วก็ตัวกระสุนที่ 3 ก็จะเป็น High Explosive Anti-Tank Shell นะครับผม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกระสุน HEAT นะ หรือว่า HEAT นะครับ กระสุน HEAT หรือ HEAT เนี่ยจะทำงานคล้ายกับกระสุน HEAT FS นะครับผม ก็คือมันจะใช้ความร้อนในการเจาะเกราะเป้าหมายนั่นเองนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับผมตัวจุดชนวนจะอยู่ตรงหน้าตรงนี้ครับผมตัวหัวกระสุนเมื่อกระสุนกระทบกับเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะทำการระเบิดสร้างความร้อน แล้วก็จะมีตัวหัวรบตรงนี้เนี่ยตรงด้านท้ายๆตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ดำๆตรงเนี้ย เจาะเกราะเข้าไปอีกทีนึงนั่นเองนะผม ตัวกระสุนตัวนี้จะมีความสามารถในการเจาะเกราะเหมือนกันนะครับ แต่มันจะยิงได้ช้ากว่ากระสุนมันจะหนักเนื่องจาก TNT ในกระสุนที่มันจะต้องใช้ความร้อนในการเจาะเกราะเนี่ยนะผมมันจะวิ่งช้ากว่าแล้วก็ ยิงได้ยากกว่านั่นเอง แล้วก็กระสุนตัวสุดท้ายนะฮะก็ง่ายๆเลยครับผม High Explosive Shell นะหรือกระสุนระเบิดแรงสูงนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็น TNT ในกระสุนล้วนๆเลยนะครับ ไว้ใช้งานสำหรับการทำลายพวกยานเกราะล้อยาง พวกรถธรรมดาหรือว่าพวกบังเกอร์ อาคารบ้านเรือนอะไรพวกนี้ทหารราบอะไรพวกนี้นะครับ จะใช้เป็นกระสุนระเบิดแรงสูงนะครับผมก็จะทำงาน ก็คือกระทบกับเป้าหมายปุ๊บก็จะระเบิดทันทีนะครับ ไม่ ซับซ้อนอะไรมากมายนะ ก็จะมี TNT ในกระสุนล้วนๆเลย มาดูลายของมันกันหน่อยนะ อันนี้เป็นลายแรกนะผม อันนี้ลายฤดูหนาวนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งก็จะเป็นมี อักษรคำว่า S11 อยู่ตรงป้อมด้วยนะผม ตรงนี้ก็โอเคมีรูปใส่ด้วยนะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของคนขับนะ หรือว่า driver นั่นเองนะ โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองนะ ภายในตัวรถ <laughs> โอ้ตรงนั้นกระสุน ตรงนี้เป็นกระสุนนะด้านข้างตัวรถ โอ้เดี๋ยวนะ เป็นพวงมาลัยเหรอ คันบังคับเป็นพวงมาลัยฮะในการหันซ้ายหันขวาคือโดยรถส่วนใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อ่ะมันจะเป็นเหล็กดึงอ่ะเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเหมือนไอ้ด้านล่างตรงเนี้ยนะเป็นเหล็กแบบดึงไว้ใช้หันซ้ายหันขวานะครับโอ้อันนี้เป็นมาแบบพวงมาลัยเลยนะคือ ไม่เห็นเลยนะว่าในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2มันมีคันไหนที่มันเป็นพวงมาลัยเหมือน Tiger มั้งเนี่ย นี่มี เหล็กหมุนเหรอหมุนทำอะไร อ๋อปิดไอ้กระจก ตรงข้างหน้าตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูกระจกฮะ นี่คุณเห็นไหมหลายชั้นมากเลยนะเป็นกระจกกันกระสุนนะ ตรงด้านหน้า driver นะ นี่ มุมมองของภายข้างนอกมันจะเป็นแบบนี้นี่ก็เหมือนคนตาบอดเลยฮะ มุมมองมันแคบมากเลยอะ ด้านข้างล่ะ นี่ก็จะเป็นกระจกด้านข้าง นี่มันจะส่องออกจากฝาตรงนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูภายนอกของตัวรถกันหน่อย นี่ครับผม Tiger 1นะครับผม H1 สวยงาม เดี๋ยวไอ้ที่ผมปิดเมื่อกี้ ดูจากภายนอก ปึ๊บ <laughs> ช่องคนปิด driver เห็นไหมมันปิดลงแล้ว เปิดปุ๊บนี่ อ๋อตรงนี้เป็นเกียร์ มี8ระดับนะฮะมี8เกียร์ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นรอบนะแล้วก็ เข็มความเร็วนะผม มีอุณหภูมิอะไรด้วยนะ โอเค ตรงฝาตรงนี้ เราเปิดขึ้นได้ นี่ฮะ <laughs> driver ออกมา ปิดปุ๊บ มุดลงไปเนี่ย จะเป็นมุมตรงนี้ก็คือเขาจะขึ้นมานั่งเบาะตรงนี้นะเห็นไหมตรงเบาะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกที ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะยกตัวแล้วก็มานั่งเบาะตรงนี้แล้วก็เปิดฝาออกมาก็คือพลขับจะไม่สามารถขับรถได้นะเนื่องจากมันมานั่งเบาะตรงนี้แล้วหนุนพวงมาลัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะเขาก็จะไม่สามารถขับรถได้นะ ถ้าจะขับก็ต้องมุดลงไปอีกทีนึง อยู่ตรงนี้ โอเคไหน ขอสตาร์ท รถหน่อยเปิด โอเค แบตเตอรี่ให้พร้อมปุ๊บ โอเคเรียบร้อยทำการสตาร์ท รอบก็จะหมุนแล้วฮะทีนี้ ฟังเสียงเครื่องยนต์ข้างนอกนะ ท่อไอเสียนะฮะ โอเค ลองขับดูหน่อย เดินหน้าปุ๊บเข้าเกียร์1 2 3 4 5 6 7แล้วนี่ นี่ภายนอก ตอนรถกำลังวิ่ง เดี๋ยวเรามาดู ตอนเลี้ยวกันมั่ง ปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะหมุนพวงมาลัยแล้วก็ดึงคันโยกนะ รถก็จะทำการหมุนเลี้ยวไป แต่ถ้าเราเลี้ยวฝั่งขวาปุ๊บนี่ก็จะดึงแล้วหันพวงมาลัยไปอีกทาง เรามาดูด้านล่างแป้นเหยียบ นี่คันเร่งโอเค อันนี้อีกฝั่งเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายตอนนั้นเป็นเหยียบเกียร์เข้าเกียร์ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหม มีเข้าเกียร์ตรงนี้แล้วก็เหยียบ โอเค อันนั้นเป็นเบรกโอเค นี่ฮะเวลาเดินหน้าปุ๊บตัวพวกสปริงอะไรพวกนี้ก็จะทำงานมีโช้คด้วยนะโช้คตรงนี้เป็นโช้คเบาะ แล้วก็ transmission จะอยู่ตรงกลางตัวรถใหญ่ๆตรงเนี้ยนะผมตรง กระปุกเกียร์ตรงเนี้ยนะเป็น transmission เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูซูมดูตรงนู้นนะนี่เห็นขาวๆตรงนู้นไหม นี่พอเวลาหมุนปุ๊บ transmission หมุน นี่สองข้างเลยนะ transmission ดูภายนอกกันอีกทีหนึ่ง โอ้สวยจังวะ <laughs> เสือกำลังวิ่ง มาดู ไฟข้างในตัวรถกันหน่อย ปึ๊บนี่ฮะ กดเปิดอีกนี่ <laughs> ปิดโอเค ไหน เดี๋ยวนะโอเคพลวิทยุ นี่ฮะ ก็มีทั้งปืน MG 34 นะผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นวิทยุ นะ ก็ตรงนี้เป็นกระสุนนะผม เป็นแมกกาซีนมีช่องตรงนี้ด้วยฮะผมเหมือนกับฝั่งของ driver นะ โอเคเดี๋ยวเราโผล่ขึ้นไปหน่อย ปึ๊บ นี่ฮะ ช่องของพลวิทยุเดี๋ยวเปิดไฟหน้ารถให้ดู <laughs> ไฟหน้ารถ โอเคมุดเข้าไป เนี่ยเขาก็จะไปนั่งเบาะตรงเนี้ยเหมือนกับ driver นั่นเองนะ ก็ด้านท้ายก็จะเป็น loader แล้วก็ gunner commander นะผมมีกระสุนแม็กกระสุนอยู่ด้านท้ายตรงนู้นด้วยฮะ ช่องค่อนข้างแคบเลยนะครับสำหรับ พลวิทยุ โอ้ ผมอยู่นี่คงจะรู้สึกแบบ อึดอัดเอามากๆเลย นี่ตรงนี้เปิดไฟ ไฟสว่างตรงนี้ด้วยก็มี โอเคไหนขอลอง นี่ฮะปืน MG 34 ปุ๊บโอเคเข้ามาด้านหน้า นี่ฮะข้างหน้าตัวรถอะปืน MG 34หน้าตัวรถตรงเนี้ย นี่นะครับผม นี่เราสามารถส่องดูได้ด้วยนะนี่ เขาก็จะเอาหน้ามาทาบบ่าตรงนี้สุบเข้า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะภายในของ พลวิทยุนั่นเอง รีโหลด ลองยิงให้หมด
Keine MG-Munition.
โอเค reload
Lade das MG.
ชึบโอเคใส่แม็กตรงด้านล่างตรงนี้นะอ๋อมันมี2กระปุกคือกระปุกหนึ่งใส่ กระสุนใส่ปลอกกระสุนอีกปุกหนึ่งเป็นใส่ตัวกระสุนนะผมโอเค ต่อมาผมก็จะเป็น gunner นะคือตอนนี้ IL-2 sturmovik เนี่ยมันยังไม่สามารถ ดูมุมมองของ loader ได้นะฮะ ก็คือตอนนี้ยังมีแค่มุมมองของ driver ของพลวิทยุแล้วก็จะเป็นพลปืนแล้วก็เป็นผู้การนะผมที่สามารถดูได้ณตอนนี้ โอเคข้างหน้าตอนนี้ก็จะเป็น ที่ซูมนะครับ นี่มองเห็นข้างนอกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปืนนะฮะเป็นปืน ไอ้ KWK นะผม36 L ไอ้31เหรอ36หรือ31นี่แหละนะครับผม ปืน88มิลลิเมตรอ่ะนะครับผม8หรือว่า88 cm อ่ะนะนี่88นั่นเอง <laughs> ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดี ด้านข้างตรงนี้ก็เป็น กระจกเหมือนกันฮะ แต่ช่องดูนี่มันแคบมากเลยฮะ นี่มันแคบมากนะ มองเห็นยากมาก มีกระจกกันกระสุนหลายแผ่นเหมือนกันนะ อ๋อตรงนี้ นี่ฮะเห็นอันตรงข้างที่ยิงสโมกไหมนั่นแหละฮะตรงช่องที่เรากำลังส่องดูเมื่อกี้อยู่ นี่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นี่น่าจะเป็นตัวบอกทิศนะว่าป้อมกำลังหันไปทางไหนอะไรใช่ไหม ด้านข้าง โอเคไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวจะลองหันปืนดูหน่อย โอเคใช้งานป้อม เดี๋ยวนะมันหันปืน ไอตัวหมุนตรงนี้เป็นการใช้งานยกปืนขึ้นปืนลงนะ เนี่ยถ้าผมยกปืนขึ้นปุ๊บเนี่ยยกปืนลงเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะหมุนตรงนี้ แต่คุณดูอันนี้ให้ดีๆการหมุนป้อมของ Tiger นะผม เดี๋ยวซูมเข้าไปได้ไหมนี่คุณเห็นแผ่นเหยียบไหม เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมหันไปทางซ้ายเห็นไหมเขาก็จะเหยียบเอาส้นอ่ะเหยียบลงนะผมมันก็ป้อมปืนมันก็จะหันไปทางซ้ายถ้าอยากจะหันไปทางขวาก็คือเอาตีนข้างหน้าเนี่ยเหยียบลงนะผม <laughs> ก็จะหันไปทางขวานะ นี่ เจ๋งมาก นี่แล้วมันจะมีแผ่นเหยียบอีกนะนี่เห็นไหมเห็นแผ่นเหยียบอันที่สองไหมอันเล็กๆปึ๊บ เป็นปืน MG34 ที่อยู่ตรงป้อมนะฮะแผ่นเหยียบตรงนี้ นี่ เห็นไหม นี่ปืนตัวนี้นะครับผม นี่ก็คือ อันแผ่นใหญ่นี้ไว้ใช้หันป้อมอันตัวเล็กตรงข้างหน้าตรงนี้ไว้ใช้ยิงปืนกลนั่นเองนะ นี่ฮะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงปืน88ไป เดี๋ยวนะ เนี่ยคุณเห็นตัวหมุนไหมตัวข้างๆไอ้ตัวหมุนอะ เดี๋ยวผมจะยิงใหม่สังเกตดูดีนะปึ๊บเห็นไหมเขาก็จะบีบอะบีบเข้า ก็คือเป็นการยิงปืนใหญ่88มิลลิเมตรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง อีกตรงที่หนึ่ง มันเป็นตัวสูบ ควันนี่เห็นไหมอันดำๆอยู่ตรง loader ยิงปุ๊บ มันจะมีเขม่าปืนอะ ตัวเนี้ยจะทำการดูดออก <laughs> จะอยู่ด้านท้ายตรงป้อมเดี๋ยวดูข้างนอกตัวรถฮะจะเห็นได้ชัดเดี๋ยวยิงใหม่อีกรอบหนึ่งปุ๊บ นี่เห็นไหม ไอ้ตรง ท่อตรงเนี้ยเห็นควันออกไหม ขาวๆตรงด้านท้ายป้อมอะ <laughs> มันจะเป็นตัวดูดควันออกเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่นะขาวๆพุ่งออกมาจากตรงท่อตรงนี้นี่เองนะครับผม มาครับผมมาดูของ ผู้การนะหรือว่า Commander กันต่อเลยนะ ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ Commander มีช่องเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร นี่ก็เป็นเบาะนะ ตรง หมุนตรงนี้ก็คือไว้ใช้หมุนให้ผู้การ ออกจากตรงนี้นะก็คือมันจะเบาะมันจะยกขึ้นแล้วก็เปิดฝา ปุ๊บ นี่ แล้วก็โผล่มาข้างนอก อย่างนี้นี่เองนะ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ ปึ๊บ แล้วก็โผล่มา นี่ เป็นห้องผู้การ มุมมองของผู้การก็ ค่อนข้างแคบ อีกเหมือนกันนะเนี่ยนี่มอง คือมองได้ยากมากเลย มันช่องมันค่อนข้างแคบอยู่พอสมควรนะ โอเคตรง ถ้า ตรงช่อง ที่มันอยู่ตรงกับปืนข้างหน้ามันจะเขาจะมีเหล็กขีดไว้ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะ ส่วนตรงอื่นจะไม่มีนะผมแล้วก็กระจกก็ยังคงเป็นแผ่นเกราะกันกระสุนอยู่นะหลายแผ่นเหมือนกัน มันสามารถปิดตรงหม้อข้าวตรงนี้ได้ไหม กดผิดไม่ได้โผล่ออก จะปิดตรงช่อง ปิดไม่ได้ฮะของ Panther จะปิดได้นะแต่ ของ Tiger มันปิดไม่ได้ฮะมันเป็นช่องเล็กๆตายตัวเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมของสำหรับCommander อ๋อตัวนี้ก็จะมี ขีดขีดขีดตรงนี้ก็จะเป็นพวก ทิศต่างๆด้วยนะ เนี่ยผมภายในของตัวรถ Tiger 1โอเคครับผมรอบนี้นี่ลองเข้า ในสมรภูมิกันหน่อยนะ นี่ครับผมภายนอก เดี๋ยวนะเขาเป็น gunner โอ้กดผิด โอเค ลืมให้ดู นี่ฮะมุมมองของโอ้ รถมันมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยระยะเห็นไหมฮะฝั่งขวาจะเป็นตัววัดระยะของปืน 88 cm หรือว่า 88 มิลลิเมตรนั่นเองนะแล้วฝั่งซ้ายก็จะเป็นของปืนกล MG34 นะครับผม โอเคโดน โอ้หมุนเร็วเกิน อ้าวระเบิดฮะ P70 ตรงข้างหน้าตรงนั้น โอเคโดน อ๋อเราโดนยิงเหมือนกัน ไม่เป็นไรฮะเกราะกันได้อยู่ ต่ำไป โอเค ได้ ภายนอกแบบ เละมากเลย <laughs> ส่วนใหญ่โดนยิงตรง ผลวิทยุกัน โอ้เขายิงไม่โดน โอเค ได้ นี่ฮะ เดี๋ยวผมปรับระยะให้ดู เมื่อกี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก200 โอ้ มันวิ่งเร็วมาก เกือบโดน เพราะมันวิ่งท่าอะไรของมันวะนั่น โอ้ ต่ำไป นะ ปรับใหม่ ประมาณสัก200 300เลย เป็น300เมตร400เมตรเหรอเนี่ย โอเค400เมตรฮะ เรียบร้อย โอ้ เกือบโดน
7 Panzerspreng übrig.
กระสุนของเรากระสุน APHE เหลืออยู่6นัด
6 Panzerspreng übrig.
โอเค ได้อยู่
5 Panzerspreng übrig. 4 Panzerspreng übrig.
ขอลองมาเป็น Commander โอ้ จุด นะ ถูกยิงจากด้านไหนเมื่อกี้ อยู่ข้างหน้านานไง เดี๋ยวนะทำไม gunner ของเราไม่ยิง AI มันไม่ยิงไงโอเคไม่เป็นไรยิงเองก็ได้ โอ้
3 Panzerspreng übrig.
ต่ำไป ประมาณนี้
2 Panzerspreng übrig.
เดี๋ยวนะมันปรับระยะใหม่เลยนี่หว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยน400 เมตรโอเค โอ้มันอยู่ด้านหลังซาก ไอ้นี่ มันมาแล้วฮะ
Achtung, letzte Panzerspreng.
โอเคกระสุนหมดพอดี โหลดเป็น APCR โอเค นี่ฮะถ้าคุณอยากจะใช้ ตัวปรับระยะของปืน MG34 คุณก็จะต้องหมุนให้ครบวงรอบ
Parken geladen.
ตัวปืน 88 จะยิงได้ 400 เมตรไอ้ไม่ 400 เมตร 4,000 เมตรนะครับผมแล้วก็พอปุ๊บมาเปลี่ยนเป็นเนี่ยพอหมุนเสร็จรอบปุ๊บมันก็จะเป็นระยะของปืน MG นะครับผมเนี่ย ก็จะยิงได้สูงสุด 1,200 เมตรของ MG ตรงด้านข้างนะ โอเคปรับเป็นฐานที่เดิม นี่ครับผมสภาพ <laughs> โอ้โหมีแผ่นเกราะ แหว่งออกมาด้วยฮะ มันเดอร์โอเค โผล่มาข้างนอกหน่อย ชึบ นี่ฮะ บรรยากาศนอกรถ ขึ้นเนินมันอืดโอ้โห ไปชมดูผลงานกันหน่อย แดงๆตรงนั้นมันเห็นบอกมี T34 ด้วยนี่ ซูมดูเห็นไหมเนี่ย ไม่มีฮะ นี่พวกเรา ที่จะ10 <laughs> ซากที่จะ10ทั้งหลายแหละโอเคครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมกับเจ้า รถถัง Tiger นะผม Tiger 1นี่สวยงามครับผมในอนาคตเห็นว่าจะมี ตัวรถเฟอร์ดินานด์นะผมกับเจ้าตัว ซู152ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะผมเดี๋ยวถ้ามันถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะผมมาดูภายในว่ามันเป็นยังไงผมอยากรู้มากเหมือนกันนะว่าภายในเฟอร์ดินานด์มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยโอ้โหเจ้าช้างน้อยนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะผมถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ